สายการบินยูไนเต็ดแอร์ไลน์เปิดตัวการบริการใหม่ล่าสุดที่มีชื่อว่า The Drag บริการใหม่เอี่ยมอ่องเนี้ยไม่แค่จะนำความสบายสุดๆมาให้คุณ แต่ยังจะช่วยปกป้องกระดูกสันหลังของผู้โดยสารทุกท่านด้วย The Drag ได้ผ่านการทดสอบมาแล้วเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้โดยสาร มันจะสามารถรับน้ำหนักได้แบบไม่ยั่น ทนทานกับทุกพื้นผิว ในขณะเดียวกันก็ยังจะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อให้กับบรรดาพนักงาน คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้ โปรดอย่าลืมว่าคุณสามารถจะวางกระเป๋าถือขึ้นเครื่องของคุณไว้บนตัก และหากคุณกังวลว่าพุงป่องอาจจะเปิด ก็อย่าลืมขอผ้าห่มจากพนักงานบริการนะคะ ยูไนเต็ดแอร์ไลน์ขอเชิญชวนทุกท่านมาสัมผัสกับการถูกโยนลงจากเครื่องแบบนุ่มนวลไร้ที่ติ